ああ、俺も早く試合がしたい。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกมกัปตันซึบาสะ Dream Team นะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยนะครับที่ผมล่าช้าไปหนึ่งวันนะครับ เรื่องการตัดเกรดตัวละครครับ เนื่องจากเมื่อวานนะครับ เอ่อน้องไทก้านะฮะ นอนดึกไปหน่อยนะฮะ กล่อมกล่อมไม่ยอมนอนนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับหลังเลิกงานมานะฮะผมก็รีบมาอัดเลยครับ ก็แน่นอนว่าเมื่ออัดวันนี้นะฮะเราก็ต้องรู้กันอยู่แล้วครับว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะมาตัดเกรดให้ดูนะครับแต่ขอแวะสักหน่อยละกัน ตู้ที่จะเข้ามาใหม่ครับ ก็มีทั้งตู้เก่ารีรันและตู้ใหม่นะฮะ โดยทั้งหมดเป็นตัวญี่ปุ่นนะฮะก็ตัวเก่าเนี่ยครบรอบหนึ่งร้อยปีญี่ปุ่นนะฮะก็เป็นชุดทีมชาติหนึ่งร้อยปีนะฮะแน่นอนว่าตัวที่เรียกว่าไฮไลท์และหลายคนรอคอย พลาดจากคราวที่แล้วไปเนาะก็คงไม่พ้นซาวดะตัวนี้นะฮะเพราะว่าซาวดะตัวนี้ถือว่า โหดจัดนะฮะเอกอุมากครับแบบเถื่อนกันสุดๆเนาะ ไอตัวที่ออกมาใหม่เนี่ยไม่เท่าไหร่เลยเจอตัวนี้เข้าไปเทียบกันไม่ได้นะฮะ ก็จะมีแคมเปญ แคมเปญนะฮะ <coughs> อ่าฤดูใบไม้ผลิครับแล้วก็นี่นะครับ ท้าทายเราคนเก่งซุปเปอร์เอ้ยคนเก่งซุปเปอร์สตาร์มาอีกแล้วเหรอดีมากครับ สี่สิบแปดลูกอะ <laughs> ก็สี่สิบแปดด่านแล้วเนาะ ก็เรามาเริ่มวันที่อันนี้ก่อนนะฮะก็คงเหมือนเหมือนเดิมแหละ เหมือนเหมือนเดิมแหละแต่ว่าคราวนี้แจกบอลดำเอ๊ะคราวที่แล้วก็แจกบอลดำเนาะ ดีมพอตครับอือหือน่าสนใจจริงๆครับดีมพอตเพราะว่าตัวอัปเดตเข้ามาเริ่มใหม่แล้วก็จะเป็นเนี่ย ไทเกอร์บาร์ตัวนี้ก็เก่งนะฮะ น่าจะมีตัวใหม่ๆเข้ามาบ้างนะฮะและแน่นอนครับ ห้าทับยี่สิบสาม หลายๆตัวเนาะจะหลุดเข้ามาในดีมพอตครับ แคมเปญฤดูใบไม้ผลิมีอะไรบ้าง นี่เลยครับตู้ใหม่นะฮะที่ผมจะพูดถึงส่วนตู้เก่าอย่างครบรอบร้อยปีนี้ผมไม่พูดแล้วนะ มีสามตัวอัปเดตครับเป็นขับสโมสร J League นะฮะอันนี้ไม่ใช่ Next Dream นะครับเพราะฉะนั้นมิสกิจะยังไม่อยู่ยังจะยังไม่ไปปารีสเนาะอันนี้เป็น J League ครับก็ มิสกิทาโร่ครับ อิกาวะฮายาโตะนะครับแล้วก็ พี่โล้นนะฮะพี่หมึกยามาดะนะฮะสามตัวละครครับที่จะเข้ามานะฮะแน่นอนว่าห้า ห้าสเต็ปนะฮะการันตีผู้เล่นหน้าตู้หนึ่งตัวครับมาวันที่สี่นะฮะ ก็อีกสองวันแหละ แน่นอนว่านอกจากที่มิซากิจะมาเป็นแบบตู้ step แล้วนะ ทั้งสามตัวยังแยกย่อยด้วย ใครมีบอลเปแล้วแบบว่าไม่อยากจะวืดหลายดีมบอลเนาะ แบบว่าสองร้อยกูได้แน่ ไม่ใช่ว่าสองร้อยออกตัวที่ไม่ต้องการ ก็สามารถกดบอลเปได้นะครับ แต่ละตัวนะครับจะมีตู้แยกย่อยเหมือนเดิมฮะ มิซากิ อายาโตะ แล้วก็พี่หมึกนะฮะ น่าสนใจจริงๆครับ พี่หมึกจะเป็นแบบไหน แล้วก็มีแจกท่าพี่หมึกนะครับ แล้วก็ท่าฮายาโตะ แล้วก็ท่าเสียบของปาสคาลนะฮะ ก็แน่นอนว่ามิซากิไม่ได้แจกนะฮะ แต่ก็มิซากิมันเป็นตัวละครที่มีท่าเยอะอยู่แล้วนะฮะ ไม่น่าจะใช่ปัญหาครับ มาเป็นสายไหนไม่รู้แต่หน้าผมเดาว่าเป็น debuff แล้วกันสำหรับมิซากิเนาะ แล้วก็นี่นะฮะ login bonus ครับ ของฟรีครับ ก็ภารกิจอีเวนต์นะฮะ ก็วันนี้ผมอยู่ใน ไอ ดี ไอ ดี รองนะฮะ แต่มันก็ไม่ได้สำคัญครับ เพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเปิด gacha นะฮะ ผมจะมาวิเคราะห์ตัวละครครับ ก่อนที่จะเข้าเข้าสู่ช่วงวิเคราะห์ตัวละครแบบยาวๆนะฮะ ก็สปอนเซอร์ครับ ร้าน The Hunt Shop Game Mobile นะครับ ร้านเติมเกม Captain Tsubasa Dream Team นะฮะ รับเติมเกม Captain Tsubasa Dream Team และเกมอื่นๆอีกมากมายครับ ตามรูปเลยฮะ แม้บางเกมนะฮะที่ออกมาใหม่ๆสดๆ แล้วดังโป้งป้างนะฮะ จะยังไม่ได้ลงรูปแต่เชื่อเถอะว่ามีเติมแน่นอนนะฮะ ร้านนี้เติมเยอะจริงๆครับ เติมหลายร้านนะฮะ เติมหลายเกมนะครับ และแน่นอนครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ติดต่อที่ คิว อาร์ Code ด้านหน้าเลยนะฮะ ต่อมาครับ ร้านฟาร์มเนื้อเรื่องนะฮะ story วิ่งควาย และ raid นะครับ story สามร้อยห้าสิบ Dream Ball ครับ สามวันเสร็จนะฮะ อีเวนต์ครับ สามร้อยบาทนะครับ เอ่อ สองวันแลกได้ทุกอย่างนะฮะ และ raid สองร้อยบาทครับ ดำเนินการโดยแอดมินพานุนะครับ แอดมินจากเพจหลักนะครับ แน่นอนครับว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ปลอดภัยหายห่วงครับ และสุดท้ายนะครับ ไอ ดี ดองบอลนะฮะ ราคายังไม่ขึ้นนะฮะ แม้ว่าทางจีนจะขึ้นมาบ้างแล้ว เพราะว่าดีมบอลมันมากขึ้นนะฮะ แต่ว่าผมยังตึงราคาไว้อยู่ เอาเป็นว่าน่าจะขึ้นจริงๆจังๆอ่ะ ห้าสิบบาท หนึ่งร้อย แล้วแต่ไซส์เนาะ ก็น่าจะเป็นช่วงกลางปีครบรอบ ห้า ปีนี่แหละฮะ ทั้งสามร้านนะฮะ ติดต่อได้ที่ description ด้านล่างครับ มาเข้าสู่ช่วงการตัดเกรดตัวละครเลยครับ โดยตัวละครเก่าๆนะฮะ บางตัวเนี่ยมันเริ่มตกเกรดแล้วนะฮะ แต่ผมยังไม่ยังไม่ขยับมันลงนะ คือมันเยอะขี้เกียจ เอาเป็นว่าไอ้พวกสองแรงข้างบนเนี่ยผมเช็คมาหมดแล้ว พอใช้ได้ มันยังอยู่ก้ำกึ่งใกล้เคียงกับ คือมันยังไม่เปลี่ยนเท่าไหร่อะ สำหรับสองอันข้างบนนะ สำหรับแรง S เนี่ยบางตัวก็ใช้การจริง อาจจะต้องลงไปแรงแรง A นะ อย่างเช่นตัวนี้นะฮะ หรือว่าจีโตตัวนี้นะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมกะจะแบบรีใหม่แบบว่าเลื่อนลงใหม่ทั้งหมดเนี่ย ตอนครบรอบ ห้า ปีนะฮะ ตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้น Impact ขนาดนั้นนะฮะ มามามา รอบที่แล้วเราพูดถึงตอนไหนเท่าถึงถึงเรื่องไหนวะ เอ่อ คารอส คารอสนี่ผมคุยไปแล้วเนาะ แล้วก็ตัวละครอื่นๆ แป๊บนึงนะฮะ ผมจดไว้ในมือถือแหละ แต่เสือกไม่เปิดมือถือนะฮะ สักครู่ครับ <coughs> ผม save ภาพไอ้พวกคาร์ลอสแล้วก็รามิเรสมาเนาะหลังซูเปอร์ดิเฟส ซึ่งมาดูที่หลัง เออ กูตัดเกรดไปแล้วนี่หว่า กากากคือคนคนกากมักเรามักไม่มองนะฮะ มา ก็เริ่มต้นกันวันที่เจ็ดนะครับ หลังจากตู้คาร์ลอสแล้วก็รามิเรสนะครับ ถ้าใครยังจำได้นะฮะ ก็คือตู้นี้ครับ ก็ตู้ จี ยี่สิบสาม มาแหละ ยังไม่ได้ตัดเนาะ ยังใช่ไหม ยังแหละ โอ้โห ตัวมันเยอะชักมึน แต่ยังไม่ได้ตัดนะฮะ สามตัวละคร จี ยี่สิบสาม ครับ แม้ว่าจะเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่า อ่า อยู่นอกกระแส เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันต้องเป็นไม่ไลซิ่งซันก็ขับสโมสร ตัว จี ยี่สิบสาม มักไม่ค่อยได้รับความนิยมครับ แต่ทั้งสามตัวละครครับ มีความเก่งกาจอย่างมากครับ โดยเฉพาะสองคู่หูนะครับ ฟุตซอล ตัวนี้ถือว่ายิงเอาเรื่องครับ มาเริ่มมาที่ตัวแรกครับ คืออีกาวะนะฮะ อีกาวะนะครับ เป็นกองหลังที่เรียกได้ว่าค่อนข้างเก่งเลยฮะ สามารถยืนตัวจริงได้ไหมแน่นอนครับ อีกาวะสามารถยืนตัวจริงได้อย่างสบายครับ แม้จะไม่ถึงขั้นเป็น rank top tier นะ เพราะว่า passive มันแบบว่า เอ่อ ต้อง stamina ใกล้หมดอะถึงเก่ง ซึ่งกองหลังเนี่ย stamina เต็มแล้วเก่งเลยจะดีกว่านะฮะ แล้วก็สองคู่ฟุตซอลนะครับ สองตัวนี้ครับ อาจจะขาดเรื่องความครบเครื่องไปบ้างนะฮะ อาจจะขาดเรื่องความครบเครื่องไปบ้าง พลังป้องกันอาจจะไม่ถึงกับว่า เออเจนจัด แต่เรื่องพลังจริงเนี่ย ผมถือว่าเอาเรื่องนะฮะ ยิงหลายต่อหลายคนเข้ามามากมายแล้วฮะ แน่นอนว่าทั้งสองตัวนะครับ อยู่ในระดับตัวจริงแน่นอนครับ ว่าทำไมวันนี้กูจับหลุดจับหลุดวะ มันอยู่ไหนเนี่ย เออ อยู่นี่ตัวจริงแน่นอนครับ สำหรับคู่หูฟุตซอลนะครับ ยิงเอาเรื่อง ต่อมาครับ หลังจากวันที่เจ็ดนะฮะ ก็เป็นวันที่สิบสี่ครับ วันที่หลายคนจะแทบไม่มีวันลืม <laughs> วากาไงละมึง wakabayashi ครับ ผมคงไม่ต้องสถาน เอ่อ อธิบายกับ อธิบายเกี่ยวกับตัวนี้มากนะฮะ เพราะว่าฮอตฮิตติดตลาดกันสุดๆนะครับ แม้กระทั่งตอนนี้นะฮะยังใช้กันอยู่ทุกทีมนะฮะ สำหรับ top tier ของทีมบอลนะฮะ wakabayashi ครับ เกรดสุดยอดครับ นี่คือโกที่เก่งที่สุดในเกมนะฮะ แบบไม่ต้องสงสัยครับ S S S ครับ ตัด ตัดเกรดง่ายมากมึง มึงเก่งมาก นาตู นาตูยังเป็น S S S นะครับ อืม โหดอยู่เสมอครับ ผมบอกเลย แล้วก็มาถึงตู้ next dream นะครับ ของเดือนหนึ่งนะฮะ ก็ใครยังจำกันได้เนาะสามฮอลแลนด์ที่ผมบอกว่า มาเน่ มาเน่นี่คือไบรอันคัฟฟอร์ดมาดีเฟนส์แน่นอน เนื้อเรื่องมาขนาดนี้ ขอโทษครับไม่มานะฮะ ก็อย่างที่รู้กันว่าไม่มานะครับ ตาม next dream ครับ ลอร์ดโดแมน พี่ลืดนะฮะ และก็จุน มาดูพี่ลืดก่อนครับ พี่ลืดตัวนี้นะฮะ อยู่ระดับ key man แน่นอนครับ ตัวนี้พลังอาจจะไม่เยอะนะฮะ แต่ใช้ง่ายครับ เอ่อ ถ้าคุณโดนดีๆ มันบล็อกท่าบ่อยๆเนี่ย ผมบอกเลย ส่งผ่านกระจุยครับ ก็จริงอยู่ที่กองหลังเนี่ย หรือว่า ดี เอ็ม หลายๆตัวเนี่ยจะใส่ท่าตัดบอลไว้สองท่าเนาะ แต่แนวรุกเนี่ย ตัวนี้มัน match มันชอบไป match up กับกองหน้าด้วยนะ จะใส่ท่าไปแค่ท่าเดียวครับ ถ้าไม่มีการการบล็อกท่านะฮะ ก็เรียบร้อยครับ จบเกม ต่อให้มีการการบล็อกท่าถ้าเดาไม่ถูกก็จบอยู่ดีครับ ต่อมาครับ ลอร์ดโดมึนนะฮะ แน่นอนว่านี่คือหนึ่งในโกที่เก่งที่สุดในขณะนี้ครับ สำหรับลอร์ดโดแมนนะครับ ก็ เอ่อ เป็นโกที่ top grade อะ ผมให้ top grade เลย แม้จะไม่เท่าวากานะครับ แต่ตัวนี้อยู่ในระดับตัว dream แน่นอนครับ เกรดตัว dream เลยฮะ ความสามารถในเรื่องการรับบอลเนี่ย ตัว dream เลยฮะ ซาลินัส ซาลินัสก็น่าจะอยู่ตรงนี้ได้นะ แต่คือกูเบื่อไอ้เชี่ยเนี่ย สแปม ไอ จี ชิบหายไปวอดนะฮะ และสุดท้ายครับ ตัวละครที่ออกมาเหมือนจะเป็นไฮไลท์ของทั้งสามตัว มีชื่อเสียงที่ดังที่สุดนะฮะ จุนครับ stat เยอะที่สุด ระดับ A เท่านั้นครับ เป็นตัวจริงไม่ได้ด้วยซ้ำนะฮะ อ่อนครับ ตอนนี้อ่อนมากครับ stat มันดีนะ stat มันสูง แต่เมื่อรวมกับ passive เพชร A นะครับ ใช้การยากครับ แล้วก็ไม่ได้เก่งจริงนะฮะ ต่อมาครับ คือตู้วันที่ ยี่สิบหก ครับ หลายคนลืมไปแล้วนะฮะ ณโปรดีบัฟครับ แม่งเอ้ยกู คราวนี้แหละ ผมนี่คือแต่เกรงใจสุดแล้ว เอา เอาเท่านี้พอ rotation นะฮะ เป็นตัวจริงไม่ได้ครับ ข้ามไปเลยแล้วกัน ต่อมาครับ Dream Fest เดือนหนึ่งนะฮะ เรียวอิชิซากิครับ จะเป็นอะไรไปไม่ได้ครับ นอกจากนี่คือกองหลังสายป้องกันที่เก่งที่สุดในเกมนะครับ ถ้าเทียบกับคาวเนี่ย ตัวนี้พลัง เอ่อ เกมรับเนี่ยจะดีกว่าหน่อยๆด้วยนะ เพราะว่ามี auto ตัดบอล auto block ด้วย แต่คือคาวเนี่ย passive แม่งแดกไง warp อะ กวนส้นตีนไง เรื่องความเก่งนะฮะ เรื่องการป้องกันเนี่ย อิชิซากิอาจจะเหลื่อมกว่านิดหน่อยนะฮะ แต่เรื่องความเกรียนเนี่ย พี่คาวคุณนำโด่งนะฮะ แน่นอนครับ เอส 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 นะฮะ อิชิซากิเก่งแน่นอนครับ ใครได้มาเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ ที่ไม่เกลือครับ ว่าแต่ไอตัวผมเนี่ยล้างตู้ทุกครั้งเนี่ยไม่ไหวนะฮะ ผมบอกเลย แล้วก็มาถึงเดือนที่สองครับ เริ่มกันด้วยเรอัลมาดริดนะครับ สามตัวละครเรอัลมาดริดครับ ตัวนี้นะฮะ ระดับ A ครับ ตัว rotation ครับ ตัวนี้มีจุดเด่นนะฮะ เอ่อ ถ้าเข้าเงื่อนไขเนี่ย จะเก่ง จะยิงแรง คือทำได้เกือบทุกอย่าง เอ่อ แต่ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขเนี่ย คือกระจอกไปเลย อ่อนไปเลย มันลำบากนะครับ เรื่องการจัดตำแหน่งให้มันลงนะฮะ และที่สำคัญที่สุดก็คือ เอ่อ ความสามารถในการยิงของมันเนี่ย ใช้จริงๆอ่ะ ผมว่าหลายคนเลือกที่จะเปิดให้กองหน้าที่ยิงแบบโหดๆ โอกาสยิงมากกว่า มากกว่าตัวนี้นะฮะ สำหรับ ฟิโก้นะครับ หรือฟาโก้นั่นเองครับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะตัวนี้ ต่อมาครับ บรูโน่สาย debuff นะฮะ ตัวจริงครับ แต่ไม่ถึงระดับ เอส เอส นะฮะ ก็ตอนนี้รู้สึกจะพลังใกล้หมดบวกพลังปะจำไม่ค่อยได้แล้ว แต่ขี้เกียจดูแล้ว แต่คือผมไปเช็คมาแล้ว ประมาณตัวจริงได้ แต่ไม่ถึงขั้น key man นะฮะ สาย debuff ใช้การได้ฮะ และสุดท้ายครับ อิฟานเกลครับ ตัวนี้ผมว่าเก่งนะฮะ ไอมันมันเหมือนอิชิซากิเลยอะแต่ว่า downgrade ลงมานะฮะ เป็นอิชิซากิเซินเจิ้นนะฮะ Made in Spain ครับ ตัวนี้ถ้าใครมีใช้การจริงได้นะฮะ แม้ว่าจะเล่นในทีมบอลเนี่ย บอล สี่เปอร์เซ็นต์ ลบหนึ่งเนาะ บอล สี่เปอร์เซ็นต์ ก็เล่นในทีมบอลได้อยู่แล้วครับ ถือว่าดีครับตัวนี้ ใช้งานง่าย แล้วก็รู้สึกจะมีเรียกบรูโน่เนาะ เยี่ยมครับ แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด ครับ สอง ยูโดครับ ความสามารถของมันเนี่ย ผมบอกเลยเป็นตัวจริงได้นะฮะ พลังยิงเอาเรื่องครับ เกมบุกเอาเรื่องครับ เกมรับเอาไม่ได้นะฮะ ผมไม่ชอบตัวละครที่ไม่มีความสามารถด้านเกมรับเลย และที่สำคัญครับ ใช้การยากมากๆนะฮะ ต้องลงคู่กันครับ ผมให้แค่เป็น rotation เท่านั้นครับ ไม่ชอบฮะ ใช้งานยากนะฮะ เรื่องความสามารถเนี่ยเป็นตัวจริงได้นะ เรื่องพลังยิงเนี่ย แต่พอรวมๆแล้วเป็นไม่ได้นะฮะ ต่อมาครับวันที่ สิบสี่ นะครับ ราดุงกล้วยนะฮะ ราดุงกล้วย debuff ครับ ตัวนี้เป็นราดุงก้า debuff ที่มีบวกสองลบสี่ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ แต่ก็มีบวกขับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย ไปกับหกก็จริงนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวขับสโมสรเนี่ย จะไปกลับถึง เจ็ดจุดห้า ครับ ราดุงก้าครับ มีทุกสิ่งครับ ที่ ดี เอ็ม ควรมีครับ ยกเว้น auto ตัดบอลครับ เอ บี เอส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะทำให้ตัวนี้ ผมให้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้แล้วกัน แต่ ดี ซี อ่ะ ผมพูดตรงๆนะ ถ้า ดี ซี สมัยใหม่มันควรอยู่ตรงวากาปะ ถ้าคุณเล่นที debuff โอเค มันใช้การได้ มันอาจจะไม่มี auto ตัดบอลเนาะ มัน เอฟ บี เอส แรง ประหยัดพลังงาน ไปกลับสูง เล่นทีม debuff คุ้มค่าอยู่ แต่ก็ควรจะดีกว่านี้อ่ะ ตู้ ดี ซี อ่ะ มันจะมาเกรดเดียวแบบกับไอ้พวกพี่ลืดอะไรพวกนี้ได้ยังไง เพราะว่ามันเกลือมากกว่ากันเยอะนะฮะ หลายหลายคนจึงข้ามตู้นี้ไปนะฮะ มันมาพร้อมซันตานวยด้วยแหละ แล้วก็มาถึงวันที่ สิบแปด ครับ Next Dream Barcelona ครับ สามตัวที่เก่งกาจนะฮะ rivaldo ครับ ต้องมีคนขัดใจผมแน่เลย เพราะว่าผมให้ rivaldo เป็นแค่ตัวจริงครับ ไม่ใช่ key man นะฮะ ตัวนี้ยิงแรงมากครับ ผมยอมรับเลยนะฮะ มีการ save screenshot โอช็อตยิง เพราะผมบอกเลยตัวนี้พลังยิงระดับ top ของเกมนะฮะ แต่ใช้การยากชิบหายครับ แอบเรื่องมากด้วย อะไรหลายๆอย่างนะฮะ ทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยปลื้มครับ แต่ถามว่าเป็นตัวจริงได้ไหม ก็ตามเกรดนะครับ เป็นตัวจริงได้ แต่ไม่ถึงกับเป็น key man นะฮะ ใช้การลำบากอยู่ อืม ผมว่ามันใช้การลำบากจริงๆนะตัวนี้ แต่เรื่องพลังยิงเนี่ย โอเค top grade ครับ ถ้าใครเถียงว่า เอ้ยพี่มันควรจะเป็น เอส เอส ใช่พลังยิงอ่ะ มันเป็น เอส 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 ยังได้ยังได้เลย ยิงแรงจริงๆครับ แต่เรื่องความแบบครบเครื่อง ไม่ถึงนะฮะ ของไม่ถึงครับ แล้วก็มาดูสองลูกสมุนนะฮะ ตัวแรกนะครับ ชาบิครับ ชาบินี่เป็น เอส เอส ของผมเลยนะฮะ เคียงคู่กับพี่รืดครับ เก่งพอๆกันนะครับ เพิ่มไฟได้นะครับ ทำเกมดีนะครับ เกมรับมี auto ตัดบอล แม้ว่าพอใช้จริงๆเนี่ย ผมใช้จริงๆเนี่ย auto ตัดบอล เอ่อ เอาไม่ค่อยอยู่ ไม่ค่อยอยู่เลย เอาจริงๆ <laughs> แต่ต้องอยู่แต่กลางสนามเท่านั้น ซึ่งควรเป็น ดี เอ็ม เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ดีครับ เกมมารับดี เกมรุกดีนะฮะ เสียอยู่อย่างเดียวครับ คือถ้าหลุดเขตกลางสนามไปเมื่อไหร่นี้พลังตกฮวบนะฮะ เพิ่มไฟได้ด้วยแหละ เอ๊ะ ต่อมานะฮะ ตัวนี้นะครับ ก้ำกึ่งมาก ตัวนี้ผม ผมให้เกรดมันยากมากเลย ผมอยากให้ เอส เอส อะ หรือว่าตรงนี้ก็ได้ แต่ผมอยากให้ เอส เอส อะ อิเนสตานะฮะ เก่ง เอ่อ ใช้การง่ายนะฮะ แล้วก็เอาจริงๆอ่ะ พอไปเจอกับ มันเป็น เอ เอ็ม ที่เป็นเกมเน้นเกมรุกนะฮะ แต่พอรวมกับ เพชร เอ แล้วเนี่ย มันเล่นเล่นเกมรับได้ดีด้วย มีโล่ มีบอลนะฮะ ตัวนี้ผมให้เป็น เอส เอส นะฮะ เก่งนะครับ เก่ง นะครับ ก่อนเข้าสู่ไฮไลท์นะครับ เรามาดู เอช เอ ตัวเก่าๆครับ ผมได้ขนมาหมดละ แต่ว่า เอ่อ อาจจะไม่ตรงวันกันบ้าง คือมันไม่ได้มาพร้อมกัน แต่ก็ตัดเกรดรวดเดียวไปเดียวทีเดียวเลยแล้วกันเนาะ สำหรับตัวเก่าๆนะฮะ บุญนาคครับ กากครับ กาก นอกจากบล็อกทำเหี้ยอะไรไม่ได้นะครับ ผ่านตลอดครับ ต่อมาครับ จุน ดีกว่าบุญนาคหน่อยนะฮะ ก็กากเหมือนกันนั่นแหละ จุนอ่อนนะฮะ เออ บุญนาคมันลงมานี่เลยดีกว่า ไม่ ไม่อิงคนไทยละ จุนไม่เก่งนะฮะ ผมบอกเลย stat มันต้องการ Inside Master ซึ่งถ้าเดาผิดแตกทันที ตัวนี้ก็ไม่เก่งครับ ส่งได้อย่างเดียวนะฮะ และก็สองตัวนี้ เออ มึงไม่เก่งนะคู่สองตัวนี้ โอ้โห สุดยอดเลย Inside Master แรงมากครับ เทพดักทางแรงมากครับ แต่ถ้าดักไม่ถูกนะฮะ รู้เรื่องนะครับ แตกทันทีครับ แล้วก็มาดูตัวปอ เอช เอ ที่ดีบ้างนะครับ ตัวแรกคือซึบาสะครับ ซึบาสะนะครับ หลายคนอยากให้มันเป็นตัวจริงนะ แต่ขอโทษครับ ผมให้ได้แค่นี้ มันเป็นตัวที่ยิงแรงฮะ มันเป็นตัวที่ดีครับ มันเพิ่ง แต่มันพึ่งพา เอส บี เอส อย่างรุนแรงครับ ก็คือถ้า stamina ตกเนี่ย พลังมันตกไวมากนะฮะ แม้ว่าหลายๆอย่างมันจะดูดี แต่เมื่อพึ่งพา เอฟ บี เอส อย่างเดียวและเป็น เอ เอ็ม เออ กูให้พระเอกท่ามึงแรงมึงอยู่ตรงนี้แล้วกัน คือถ้าท่ามึงเบาเนี่ยมึงลงล่างแล้ว เป็นตัวจริงก็ได้อะ เก่งนะครับ แต่มีจุดอ่อนนะฮะ ก็คือเรื่องการยิงเนี่ย แม้จะโดดเด่นแต่หลุดเข้าไปยิงยาก เอางี้ดีกว่า จะไม่ค่อยได้ยิงเต็มข้อเท่าไหร่ครับ และแน่นอนครับ เมื่อซึบาสะเป็น S นะฮะ นี่คือหนึ่งในตัวละครที่ปลด เอช เอ ที่ดีที่สุดตัวหนึ่งนะฮะ คีแมนทรงพลังครับสำหรับซันตาน่า แต่คุณต้องมีฟูลเมทัลและลงคู่กับนาตูเลซ่านะครับ เก่งแน่นอนครับตัวนี้ เรื่องยิงเนี่ยโยนไปเถอะ แม่งยิงจากนอกกรอบแตกได้ง่ายๆเลย คือ อาร์ เอ็น จี ทำงานได้ง่ายๆเลย แต่ต้องลงกับนาตูเลซ่าและมีฟูลเมทัลนะครับ มันถึงจะอยู่เกรดนี้นะครับต่อไปครับก็คือตัวละครที่ปลดมาพร้อมๆกันนะฮะ อ่อนนะ เอาจริงๆตัวนี้อ่อน อยากให้ต่ำกว่านี้ด้วย แล้วก็มาถึงสองตัวนะครับ ก่อนดิมเฟสครับ ก็คือคู่หูฮงซาวดะนะครับ ไอ้เหี้ยฮงนี่แม่งกาก กากหมูมาก คือกระจอกได้แบบไม่น่าเชื่อ ตัวซาวดะนะฮะ ซาวดะเป็น rotation นะครับ ผมบอกไว้เลยว่าตัวนี้เก่งนะฮะ ถ้าลงเป็นตัวสำรองนะครับ เกรดมันจะประมาณนี้นะฮะ คือเก่งอยู่สองอันเนี้ย แต่ ตัวครบรอบ ร้อยปีนะฮะ ใช้ใช้ตัวไหนเนี่ย ตัวนี้เหอะเนี่ยเนี่ยตัวนี้เก่งกว่าเยอะครับ อย่าไปคิดเยอะครับ ลงได้สี่สิบห้านาทีจะลงไปทำไม มันเป็นมันเป็น playmaker นะฮะ เป็นสำรองก็เก่งมากครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวจริงนี่ก็ไม่ไหวฮะ แล้วมันเป็นตัวที่ต้องลิงท่าเนาะ ถ้าคุณใช้ท่าชิ่งฮงอันใหม่นะ และสุดท้ายครับ กายูเซียสครับ นี่คือโกที่เก่งเท่ากับวากาครับ เก่งเท่ากันเลยฮะ เก่งเท่ากัน อยู่ที่ว่าคุณเล่นทีมไหน ทีมบอล ทีม debuff เก่งเท่ากันครับ การที่มีพลังเซฟที่รุนแรงนะฮะ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ แม้ในสถานการณ์ที่เจอแบบว่า เอ่อ แพ้ทางที่สุดนะครับ ก็ยังไม่อ่อนจนเกินไปนัก กายูเซียสนะครับ แม้ท่าจะไม่แรงเท่าเข้ากับวากานะครับ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆครับ ก็คือไม่แพ้สีนะฮะ โกที่ไม่แพ้สีนี้แม่งยิงยากมากนะฮะ ต้องพึ่ง อาร์ เอ็น จี อย่างรุนแรงครับ เพราะฉะนั้นครับ กายูเซียสคือ top grade ของผมนะฮะ แล้วก็จะเป็นโก top grade ตัวที่สอง <coughs> ต่อจากวากานะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ครบรอบ สี่ ปีกว่าๆ <laughs> อีกสามเดือนก็ครบรอบห้าปีแล้ว แน่นอนว่าหลายตัวละครนะครับ ก็เริ่มมีการตกเกรดกันบ้างนะฮะ แต่ผมขอยืนยันนอนยันนั่งยันนะฮะ ว่าเกรด เอส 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 กับเกรด เอส เอส นะครับ ก็ยังยืนยงอยู่แบบนี้ต่อนะฮะ ก็จะมีบางตัวเกือบๆตกแล้ว แต่ยังเบรกไว้ก่อน ครบรอบ ห้า ปีนะครับ จะมีการจัดเกรดตัวพวกนี้ใหม่นะครับ แน่นอนว่า ตัวครบรอบ ห้า ปีมันต้องเก่งกว่าตัว สี่ ปีครับ ไม่งั้นมันจะขายอะไรนะฮะ ก็รอดูกันนะครับสำหรับเกรดรอบหน้าครับ เดือนไหนก็คงเป็นเดือนหน้าเลยแหละ แล้วก็ค่อยไปรอรวบยอดตอนครบรอบ ห้า ปีนะฮะ ทีเดียวไปเลย
やあ、俺は大空翼。よろしく。
เออ ตอนนี้กำลังเครียดเลยฮะ จะฟาร์มอย่างไรทันส่งแอดมินพานุแล้วกัน <laughs> คืนนี้นี่แหละ โอเคครับ แน่นอนว่าการตัดเกรดเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะ ส่วนตัวล้วนๆครับ บางตัวอาจจะมีเกรด ขึ้นลงต่างจากที่คุณคิดบ้าง แต่ผมกล้านอนยัน ยืนยันนอนยันเลยว่า แม้จะไม่มีตรง เอ๊ะ แม้จะไม่ตรงแบบเป๊ะๆนะ เพราะความคิดเห็นของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ใกล้เคียง ผมบอกเลยว่าใกล้เคียงนะฮะ เกรดที่ผมให้เนี่ยนะฮะ ความแม่นยำ แม่นยำนะฮะ ระดับใกล้เคียงครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ผมต้องไปก่อนแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ คงไม่ต้องบอกว่าวันไหนนะฮะ <laughs> วันที่ gacha มานะ <laughs> วันที่สี่ครับ อีกสองวันครับ ไว้เจอกันครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ